Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของufaheng65 กันอีกแล้วมาจัดกันนะผมทุน 3,000 นะผู้ชมนะกับเกมเสือมังกรนะผม ตอนนี้เขาไพ่ถือว่าตอนนี้3เกลือแม่งมาเร็วมากนะ ปกติถ้าเกิดว่าเขาไพ่รถ map หรือเขาไพ่หลักอะมาไม่ถึง10กว่าไม้หรือเท่าไหร่นี่แหละ เขาไพ่ตัวนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะผู้ชมนะ อันนี้ถือว่าแม่งมาแปลกมากรถ map คือมาเร็วจัดท่านผู้ชมนะ โอ้โหแม่งลีลาอีกโอ้โห กว่าจะได้เล่นนะผู้ชมนะต้องทำใจครับผมกับเสือมังกรนะแต่ว่ามันเปิดเร็วอ่ะโอเคครับผมมา ความน่าจะเป็นของเลขาคณิตศาสตร์นะผมมาขอแดงก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะมังกรนะผมที่ว่าใจรักนะผู้ชมนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์คนเล่นน้อยด้วยเอาดิมา ส่วนมากมันชอบออกด้านผู้เล่นน้อยนะผู้ชมนะมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกเห็นไหมแดงกับน้ำอุ้ย โหแม่งลดมาน้ำเงินครับผม เปอร์เซ็นต์สูสีกันนะ90 9 50 50อ่ะสูสีกันนะผู้ชมนะ6แต้มยังไงเพื่อนเรียบร้อยสวยงามหมายแรกครับผมมา 6,000 ครับผมโอ้ย อันนี้ก็เป็นufaheng65นะยูฟ่าเป็นระบบแบบ auto นะยูฟ่านี้นะผู้ชมนะเป็นระบบ auto มีให้เล่นเหมือนเดิมทุกเกมครับผมไฮโลทงไฮโลไทยมีทุกอย่างครับผู้ชมนะสากกระเบือยันเรือรบครับผม เอาแบบง่ายๆแล้วกันมาขอแดงแม่งทุกไม้แล้วกันมาเอาสัก5-6ไม้แล้วกันนะผู้ชมนะอ่ะไม้ที่2ของเราครับผม แบ่งใจครับผมรอบนี้แบ่งใจแล้วกันนะผู้ชมนะ ให้มันมี save บ้างครับผม ยังไงครับผมไม้ที่2เอาสัก5-6ไม้แล้วกันนะผู้ชมนะ5-6ไม้พอผมเบาๆนะ3แต้มโอ้ยสวยงาม <laughs> แม่งกินแต้มเล็กครับผมแต้มเบาๆก็ได้ว่ะอ่ะโอเคผมกินกัน1แต้มผู้ชมนะ3-2นะ เอาเรื่องอยู่ ขยับมาเรื่อยๆครับผม 7,000 เป๊ะเลยหูยแม่งเป๊ะ 7,000 เป๊ะเลยไม่มีเศษเลย แดงเหมือนเดิมครับผมจัดไปเล่นก็อย่าลืมเสมอไปด้วยแล้วกันนะผู้ชมนะเสือมังกรนะ ถ้าเกิดว่าออกเสมอมาใส่ 6,000 โดน 3,000 อ่ะ คล้ายๆกับไอ้11ไฮโลเลยผู้ชมนะ ไม่ใช่เสมอแล้วไม่โดนนะเสมอแล้วโดนครับผม สำหรับมือใหม่นะ มา7แต้มเรียบร้อย7-2มาดิ3ไม้ติดครับผมโอเค3ไม้เอาสัก5-6ไม้พอแล้วกันนะผู้ชมนะ3ไม้ตอนนี้3ไม้ติดแล้ว โอเคครับผมต่อไปก็ลุยกันไม้ที่4ต่อไปนะผู้ชมนะ โอ้โหแม่งมาแบบนี้แดงตลอดแน่นอนเลย เราจะเอาแค่สุดรถแมพพอแล้วกันนะผู้ชมนะ แดงไปครับผม เอาแค่สุดรถแมพ6แถวพอแล้วเลิกกันเลยครับผม6ไม้ผู้ชมนะ1 2 3 4 5 6พอ อันนี้ก็เป็นไม้ที่5ครับผม ยังไงเอ่ยอ้าวสวยขอบเข้ามาดีครับโดนทุกไม้ครับผมโอ้ย4หรือ5วะ อันนี้ไม้ที่5หรือเปล่าน่าจะไม้ที่5คุณผู้ชมนะไม้ที่5ไม้ที่5อ่ะ โอเคครับผม5ไม้ติดเรียบร้อย <laughs> เอาเรื่องจัดนะ อ่ะแถวสุดท้ายแม่งแดงแน่นอนแหละ แถวสุดท้ายของรถแมพแล้วก็เป็นแถวสุดท้ายของเขาไพ่หลักด้วย โอ้โหนานๆครั้งจะเจอนะแบบนี้คุณผู้ชมนะนานๆครั้งครับผม แต่ว่าช่วง 2-3 วันที่แล้วนี่เจอบ่อยมากไอ้รถแมพเนี่ยแม่งไหลสีเดียวเลยสุดแถว6ไม้เลยคุณผู้ชมนะ อันนี้ไม้ที่5หรือไม้ที่6วะ ไม้ที่5หรือเปล่าเอาเคสวยงามมาดิ <laughs> 4,000ครับผมสวยบวกทุกไม้เอาดิ ขอหนักๆสักไม้แล้วกันนะผมมา ทีนี้มา 15,500เอาดิกำไรอยู่ 12,000นะผู้ชมนะ 12,500จบ6แถวแล้ววะมาอีกไม้แล้วกันมาแถมแถมครับผม หมดหน้าตักครับผมเปิดหนีผู้ชมนะ ยังไงเอออ้าวหน้าสวยขอบเข้ามาดิโอ้โหแม่งโดนทุกไม้ <laughs> โอเคครับผมก็ 29,000นะผู้ชมนะด้วยทุน 3,000 ของเรานะก็เอาละหนีดีกว่าผู้ชมนะก็สำหรับufaheng65ผมก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ